สวัสดีครับ วันนี้ลุงนินพา ผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาชมธรรมชาติหน้าวัดบ้านโป่ง ตำบลบ้านโป่งอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็วัดนี้ก็จะมี การปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ เป็นศูนย์ฝึกแผ่พุทธศาสนาวันอาทิตย์ของอำเภอพร้าวเป็นที่ตั้งหน่วยอบรมประชาชนตำบลบ้านโป่ง ครับมีอยู่ทั้งหมดหกข้อครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ดูรอบๆวัด อันนี้คือบริเวณหน้าวัดบ้านโป่งครับ ซึ่งเป็นวัดประจำตำบลก็จะมี วัวของชาวบ้านนะครับ มาผูกไว้ให้กินหญ้าเล็มหญ้าอยู่ที่หน้าวัดนี่ครับ ก็จะมีนกกระยาง นกกระยางสักสิบกว่าตัวครับ มา เขาเรียกว่า มาเลี้ยงวัว มาคอยกินแมลง มากินพวก แมลงที่อยู่ตาม ทุ่งหญ้าเนี่ยครับ แล้วก็บางทีมันก็ขึ้นบนหลัง เพื่อจิกแมลงที่อยู่บนตัววัว ให้จะเห็นนกเอี้ยงนะครับ นกเอี้ยงก็มีครับ บรรยากาศวันนี้ดีมากนะครับ แดดออกแล้ว ฝนก็หยุดตกไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ลุงนินก็ให้ดูบรรยากาศ โดยรวมของ ตำบลบ้านโป่งนะครับ นี่ครับนกกระยาง มันเห็นมันจะบินไปแล้วครับ สวยงามครับ ไม่ได้ไล่นะ เดี๋ยวมาใหม่นะ <laughs> อันนี้ก็จะมีลูกวัวซึ่ง น่าจะคลอดออกมาประมาณสองเดือนนะครับ แม่เป็นสีน้ำตาลอ่อน ลูกจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ของวัดนะครับ นะครับลูกวัวนอนอยู่ข้างๆแม่แม่ก็กินเล็มหญ้าอยู่นะครับ เป็นสีน้ำตาลเข้มครับ น่าจะเป็น เพศลุกหน่อยดิ เพศผู้หรือเพศเมียอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ ครับให้ดูบรรยากาศ รอบๆโดยรวมนะครับของ ตำบลบ้านโป่งที่ไกลๆนู่นก็เป็น ภูเขาระหว่างอำเภอพร้าวกับอำเภอเวียงป่าเป้านะครับ แล้วก็เห็นพระพุทธรูปสีขาวนู่นเป็นสุสานนะครับเขาเรียกว่าสุสาน อันนี้คือวัดบ้านโป่งเป็นวัดประจำตำบลนะครับ ก็วัดก็ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยครับ สวยงามครับ บริเวณหน้าวัดก็จะมีเหมืองนะครับ เหมืองมี ลำธาร มีสายน้ำนะครับ ไหล มาจาก บนภูเขาข้างหน้านู่นนะครับ ที่นี่น้ำท่าจะอุดมสมบูรณ์มากครับ อาชีพส่วนใหญ่ของตำบลบ้านโป่งก็ จะทำสวนลำไยแล้วก็ ทำนาข้าวครับ ข้างๆ หน้าวัดนี่ก็จะเป็น นาข้าวซึ่งก็ ตอนนี้ยังไม่ออกรวงนะครับ ส่วนที่เห็นไกลๆนู่นนะครับก็เป็น เชียงดาวนะครับ เขาเรียกภูหลวงครับเชียงดาว น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับเมืองพร้าว ถึงหน้าแล้งก็ไม่แล้งนะครับ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับ เดี๋ยวลุงนิงก็จะพาชมในบริเวณวัดนะครับซึ่ง จะมี พระพุทธรูป องค์ใหญ่นะครับก็แล้วก็จะมีระฆัง ระฆังใหญ่มากเลยครับ อันนี้คือวัดบ้านโป่งสำนักปฏิบัติธรรมจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่สามสิบสองนะครับ ทุกวันพระนะครับก็จะมีการ ถือศีล ฟังธรรมกันนะครับ อันนี้พระพุทธรูปครับ แล้วก็มีเขาเรียกค้องครับ อันนี้เขาเรียกว่าค้อง ค้องสีปริ ปริยัติมงคลนะครับ องค์ ว่าค้องใหญ่มากเลยครับใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางนี่น่าจะประมาณสัก สามสี่เมตรได้ครับ ตั้งตระหง่านอยู่ อยู่หน้า ใกล้ๆหน้าวัดนะครับ อันนี้ภาพโดยรวมของวัดบ้านโป่ง ซึ่งเป็นวัดที่พัฒนาแล้วนะครับ ข้างในนู้นก็จะเป็นวิหาร ตรงนี้ก็เป็น คล้ายๆสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ บริเวณนี้ก็เคย มีคนมา อบรมเกี่ยวกับพวกธรรมะหรือว่า มีการ สอนงานสอนอาชีพนะครับ ให้ดูภาพโดยรวมนะครับ อันนี้ก็แต่ละจะ ก็จะมีปีนักษัตรนะครับ นักษัตรของแต่ละปี ได้ตั้งแต่ปี ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียวมะแมวอกระกาจอกุนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเซียมซีนะครับเสี่ยงทาย แล้วก็มีพระประจำวันเกิดครับ แล้วก็มีระฆัง พอทำบุญแล้วก็ตีระฆังครับมัน สามสิบลูกได้ครับ แล้วก็มีโบสถ์ครับ โบสถ์อยู่ ทางนี้ครับ โบสถ์ก็สวยงามครับ เป็นโบสถ์เล็กๆนะครับ แต่ว่าสวยงาม วิจิตรการตาครับ ร่มรื่นร่มเย็นครับผมในบริเวณวัด ต้นโพก็อยู่ ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ อายุน่าจะประมาณเกือบร้อยปีครับ เงียบดีครับ